สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวพยากรณ์อากาศและภัยพิบัติ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม ยังหนาวฉ่ำ บางพื้นที่อุณหภูมิลดลงต่ำกว่า สิบ องศา หนาวสุดในฤดู ความเย็นแผ่ลงมาถึงภาคใต้ แต่บางพื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้น หลังกลางเดือน ความหนาวลดลงอย่างชัดเจน ความร้อนเข้ามาแทน ลมเริ่มแปรปรวนพยากรณ์อากาศวันนี้ ประเทศไทยยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาว ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นถึงหนาว เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนสำหรับภาคใต้มีฝนน้อย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ฝั่งอ่าวไทย เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน เริ่มมีกำลังอ่อนลง คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังอ่อนลงเป็นกำลังปานกลาง อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบน และห่างฝั่งทะเลอันดามัน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนจากแบบจำลองฝน วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มกราคม บ่ายถึงเย็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ภาคใต้ฝนน้อย มีโอกาสตกเล็กน้อยสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และจากค่ำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ถึงค่ำวันที่ สิบสอง มกราคม ไม่มีฝน แบบจำลองนี้เป็นเพียงคาดการณ์ ไม่ได้แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พยากรณ์อากาศ สิบห้า วันข้างหน้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในวันที่ สิบสอง มกราคม ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง ส่วนภาคใต้มีอากาศเย็น เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้ ยอดดอยยอดภูอากาศหนาวจัด ส่วนในช่วงวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก มกราคม ประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาบางพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ เริ่มมีกำลังอ่อนลง โดยในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบหก มกราคม จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมา เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบน และประเทศลาวตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า มกราคม มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงอีก และถอยกลับขึ้นไปยังประเทศจีน ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอีก ตอนเช้าอากาศเย็น กลางวันอากาศร้อน สำหรับภาคใต้ในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า มกราคม ฝนน้อยตลอดช่วง แต่ยังมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งทางภาคใต้ตอนล่าง ฝนตกบางแห่งหรือครึ้มๆ โดยเฉพาะช่วง สิบสี่ ถึง สิบแปด มกราคม เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลง ลมแปรปรวน บางช่วงมีลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดเข้ามาทางฝั่งอันดามัน คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังอ่อนลง อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบน และห่างฝั่งทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร การวิเคราะห์ข้อมูลข้างต้นได้จากแบบจำลอง ประกอบกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ใช้เป็นแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจการติดตามสภาพอากาศค่ะ พยากรณ์อากาศวันนี้แยกแต่ละภาคจากกรมอุตุ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาคเหนือ อากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ